เพื่อให้สื่อมวลชนนะคะมีความเข้าใจในด้านสาธารณสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ ทางด้านสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสงขลาจึงได้มีการจัดสัมมนาเสริมสร้างศักยภาพสื่อมวลชน ร่วมรณรงค์สร้างกระแสสุขภาพจังหวัดสงขลาประจำปี 2562 ขึ้น ซึ่งจัดขึ้นเมื่อที่โรงแรมคริสตัลอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา โดยได้รับเกียรติจากนายแพทย์อุทิศศักดิ์หริรัตนกุล นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสงขลา เป็นประธานเปิดการสัมมนาเสริมสร้างศักยภาพสื่อมวลชน ร่วมรณรงค์สร้างกระแสสุขภาพจังหวัดสงขลาประจำปี 2562 โดยมีสื่อมวลชนจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสงขลา สถานีโทรทัศน์ สถานีวิทยุ หนังสือพิมพ์ เครือข่ายอาสาสมัครประชาสัมพันธ์หมู่บ้านและชุมชน รวมถึงแกนนำสื่อชุมชนกว่า 40 คนค่ะ เข้าร่วมการสัมมนาในครั้งนี้ นายแพทย์อุทิศศักดิ์ก็ได้กล่าวว่าค่ะ สาธารณสุขมีหน้าที่ที่จะประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ด้านสุขภาพ ส่วนสื่อมวลชนถือว่ามีบทบาทสำคัญมากค่ะ เพื่อที่จะกระจายความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องให้แก่ประชาชน ที่จะเข้าใจในเรื่องสุขภาพให้มากยิ่งขึ้นค่ะ ขณะที่ทางด้านนายทีปวัฒน์ค่ะมีแสงหัวหน้าฝ่ายสุขศึกษาและประชาสัมพันธ์สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสงขลาก็ได้กล่าวว่า ในปี 2502 นี้ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสงขลาก็ได้กำหนดวิสัยทัศน์ องค์กรชั้นนำด้านบริหารระบบสุขภาพ ขณะที่นายทีปวัฒน์มีแสงหัวหน้าฝ่ายสุขศึกษาและการประชาสัมพันธ์สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสงขลาก็ได้กล่าวว่าในปี 2502 ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสงขลาก็ได้กำหนดวิสัยทัศน์ องค์กรชั้นนำด้านบริหารระบบสุขภาพ พลังสังคมมีส่วนร่วม เพื่อคนสงขลาสุขภาพดี เจ้าหน้าที่มีความสุข โดยมียุทธศาสตร์ส่งเสริมป้องกันและควบคุมโรค โดยมีการมีส่วนร่วมของชุมชน เป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญ ภายใต้แนวทางทำงานได้ผล คนมีความสุข ทุกปัญหาร่วมแก้ไข เพื่อให้บรรลุเป้าหมาย ประชาชนชาวสงขลาสุขภาพดี เจ้าที่มีความสุข ระบบสุขภาพยั่งยืน ดังนั้นการส่งเสริมให้ประชาชนเกิดการเรียนรู้ในการดูแลสุขภาพของตนเอง จนเกิดเป็นความรู้ด้านสุขภาพ สามารถจัดการสุขภาพของตนเอง และมีพฤติกรรมสุขภาพที่ถูกต้องเหมาะสมนั้นจำเป็นต้องสนับสนุนและส่งเสริมศักยภาพของสื่อมวลชน สื่อชุมชน รวมถึงแกนนำเครือข่ายต่างๆ ค่ะ เพื่อให้เกิดการมีส่วนร่วมในการสร้างกระแสสังคมด้านสุขภาพทำให้ประชาชนสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารสุขภาพอย่างมีประสิทธิภาพ อาจจะส่งผลต่อการเกิดความรู้ ความตระหนัก ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพในการป้องกันควบคุมโรคติดต่อที่จะเป็นปัญหา ตลอดจนการดูแลส่งเสริมสุขภาพต่อไป ดังนั้นในการสัมมนาในครั้งนี้จึงได้มีการสัมมนาในหัวข้อการจัดการขยะจัดการไข้เลือดออกและไข้หวัดใหญ่ภัยของกลุ่มเสี่ยงอีกด้วยค่ะไปฟังเสียงให้สัมภาษณ์ของท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสงขลาค่ะเกี่ยวกับในแนวทางในการที่จะดูแลสุขภาพของประชาชนในพื้นที่ของจังหวัดสงขลาค่ะ
กระทรวงสาธารณสุขเรานะฮะ มีเห็นความสำคัญของการประชาสัมพันธ์นะฮะผมคิดว่าการประชาสัมพันธ์ที่เข้าถึงประชาชนมากที่สุดคือการใช้สื่อประชาสัมพันธ์นะฮะจริงๆแล้วการประชาสัมพันธ์ที่สำคัญคือจะต้องให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมาย การเลือกสื่อหรือแพลตฟอร์มในการสื่อประชาสัมพันธ์เนี่ยผมก็มีความสำคัญ แล้วก็การเลือกประเด็นของโรคและกลุ่มอายุเนี่ยผมคิดว่าสื่อจะต้องมีความเข้าใจ แล้วก็ควรจะต้องใช้สื่อให้ตรงจุด และที่สำคัญคือจะต้องมีข้อมูลในการที่จะวิเคราะห์และสังเคราะห์ออกมาให้เห็นว่าสื่อชนิดนี้ข้อมูลอะไรที่จำเป็นสำหรับแต่ละกลุ่ม อย่างเช่น การตั้งครรภ์ในวัยรุ่นสำหรับเยาวชน การลดละเลิกบุหรี่ในเยาวชน ในขณะเดียวกันการป้องกันโรคที่เป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาตโรคหัวใจนะฮะหรือการล้มอะไรต่างๆ ในผู้สูงอายุเราจะต้องมีความรู้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยต้องทำงานร่วมกัน ซึ่งทางจังหวัดสงขลาโดยภายใต้การนำของท่านผู้ว่าราชการจังหวัด มีนโยบายที่ชัดเจนเรามีบูรณาการการร่วมกันทีนี้สิ่งที่อยากจะฝากก็คือเรื่องนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับไข้หวัดใหญ่ก็เป็นโรคที่เราเจอมาก ก็ขอให้ท่านดูแลเรื่องสุขภาพ ถ้ามีอาการที่เป็นไข้ปวดเมื่อยนะครับ แล้วก็ตัวร้อนแล้วก็มีน้ำมูก แล้วถ้าเกิดอาการต่างๆเนี่ย 2-3 วันไม่ดีขึ้น มีอาการที่คิดว่าจะมีเรื่องของปอดอักเสบ หรือสมองอักเสบ หรือภาวะแทรกซ้อนอย่างอื่นเนี่ยท่านต้องรีบไปพบแพทย์นะครับ แล้วก็เราก็จะดูแลเพื่อป้องกันการสูญเสียนะครับ